มันเดือดแล้ว ใส่น้ำปลาแล้ว ปิดแก๊สเลยก่อน เดี๋ยวกุ้งมันสุกเกินไม่อร่อย ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมะนาว แค่นี้ก็ได้แล้ว วันนี้รสมือแม่จะมาทำต้มยำกุ้ง แต่เราจะใช้ใช้กะทินะ ไม่ใช้ นมข้นนมสด ที่บ้านแม่ใช้กะทิ เริ่มทำเลยเครื่องปรุงพร้อม ในหม้อนี้ใส่ ใส่กะทิ ใส่กะทิแล้วก็ผสมน้ำหน่อย ให้พอดีกับน้ำเราไม่ต้องเอาข้นมาก เนี่ยมี ข่าตะไคร้แล้วก็เกลือ แล้วเดี๋ยวมันก็จะใส่ นี่เห็ดนางฟ้า แล้วก็มีมะเขือเทศ ใส่ใบมะกรูด เดี๋ยวพอเดือดเราก็จะ ใส่กุ้งทีหลัง แม่จะใส่พริกเผาเลย จะใส่อะไรตอนไหนก็ได้ให้มันครบเครื่องอ่ะเราก็ชิมรสก่อน ใส่มะนาวมาใส่ทีหลัง ใส่เครื่องปรุงรสหน่อย ใส่พริกขี้หนูหน่อย เลยแซ่บๆ ใส่กุ้งแล้วนะ พอสุกแล้วมาเอาไปกิน อืม
อืม
จะใส่เลยนะ
ใส่แล้วบอกเลย
ก็จะไม่ให้กุ้งสุกเกิน
นี่คืออะไรอะ
ผักชีไปเรื่อย นี่ต้นหอมผักชีก็ต้องไม่ใส่เยอะเกิน มันเดือดแล้ว ใส่น้ำปลาแล้ว ปิดแก๊สเลยก่อน เดี๋ยวกุ้งมันสุกเกินไม่อร่อย ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมะนาว แค่นี้ก็ได้แล้ว ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งดูค่ะ กุ้งจุกๆแน่นๆดูเลย อร่อยด้วย
ต้มยำกุ้งต้องมีรสอะไรบ้างครับ
ก็มีรสต้มยำก็ต้องมีรสเปรี้ยวเผ็ด เปรี้ยวเผ็ดเค็ม รสชาติต้องกลมกล่อม บวกเปรี้ยวนิดๆชิมนะใครอยากชิมมาเลยเร็ว ให้กุ้งด้วยมา โอ้โห มาค่ะสุกแล้ว
ต้มยำกุ้งที่ใส่กะทิมันจะเป็นยังไงบ้าง
ใส่กะทิมันจะอร่อยกว่าใส่นมข้นนมที่เขาใส่แหละ พวก กะทิมันจะมีความหวานมันของมันในตัวอยู่แล้ว แม่ไม่ชอบใส่นมใส่ชอบใส่กะทิ ใส่กะทิเนี่ยมันจะอร่อยยิ่งเป็นกะทิสดเนี่ยมันจะมันจะออกรสหวานธรรมชาติของมัน วันนี้เบิ้ลข้าวอีกแล้วบางคน อืมพอดีเลยอร่อย อร่อย ที่จริงกินในหม้อนี้เลยก็ได้นะ เอาไปตั้งเลย
หนึ่งสองสาม
ต้มยำกุ้งเสร็จแล้วค่ะ ดูหน้าตาสวยมั้ย อร่อยด้วย มีเคล็ดลับจะบอกว่า คนที่เคยต้มยำน้ำข้นนะให้ใช้กะทิจะอร่อย อันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วกินได้ ใครชอบอะไรอยากให้แม่ทำแกงอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะแม่จะแกงให้ดู ถ้าชอบแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย